คลิปนี้ก็เป็นทางเจลีกเหมือนเดิมนะครับ อัปเดตให้ท่านผู้ชมนั้นได้ทราบกัน ต้องบอกกับท่านผู้ชมเลยว่าก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าโทโมกิคอนโดนักเตะของคอนซาโดเรซัปโปโรนั้นย้ายไปอยู่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเป็นทางการไปแล้ว ทั้งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสและทางคอนซาโดเรซัปโปโรก็ประกาศอย่างเป็นทางการ ถือว่าเป็นคนแรกที่ย้ายออกไปอย่างชัดเจน แล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยทางสื่อของคอนซาโดเรซัปโปโรก็มีการวิเคราะห์และความเป็นไปได้กับอีกคนหนึ่งก็คือโทโมกิทาคามิเนะกัปตันทีมของคอนซาโดเรซัปโปโรและก็เชื่อว่าน่าจะเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้กำลังเจรจากันอยู่อาจจะเริ่มลงตัวแล้วกับนาโกย่าแกรมปัสนั่นเท่ากับว่าโทโมกิทาคามิเนะกัปตันทีมคอนซาโดเรซัปโปโรก็อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่จะย้ายไปนาโกย่าแกรมปัสอย่างเป็นทางการเท่ากับว่าขาดตัวหลักไปถึง2คน แต่ที่พูดกันอยู่ว่านาโกย่าแกรมปัสก็อยากจะได้อีกคนหนึ่งที่มิชาหรือมิไฮโลเปโตรวิชมาเป็นโค้ชให้กับนาโกย่าแกรมปัสในฤดูกาลนี้ เพราะฉะนั้นมีข่าวทางญี่ปุ่นตีข่าวไว้ว่ามันมีนักเตะ4คนที่เขาเรียกกันว่าเป็นลูกศิษย์ของมิไฮโลเปโตรวิชแล้ว4คนเนี้ยนาโกย่ากำลังเล็งอยู่ว่าจะดึงใครไปดีหรือมิไฮโลเปโตรวิชเอ่ยอะไรขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะดึงคนใดคนหนึ่งไปที่นาโกย่าแกรมปัสแต่ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าตามข่าวที่ทางสื่อญี่ปุ่นเขาเสนอนะครับที่เขาวิเคราะห์กันมามีทั้งหมด4คนที่เหมือนกับว่าเป็นลูกศิษย์ของมิไฮโลเปโตรวิช4คนที่ทางสื่อญี่ปุ่นพูดถึงเนี่ยคนแรกคือชุนตะทานากะอดีตนักเตะของคอนซาโดเรซัปโปโรแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่เซเรโซโอซาก้าเรียกว่าผลงานดีมากๆเลยแล้วตอนอยู่คอนซาโดเรซัปโปโรนั้นสมัยมิไฮโลเปโตรวิชนั้นถูกใช้งานในตำแหน่งกองหลังตัวกลางเป็นปีกขวาเรียกกันว่าได้หลายตำแหน่งมีทักษะในการเลี้ยงบอลส่งบอลที่ยอดเยี่ยมทำเกมรุกขึ้นไปข้างหน้าได้ด้วยแล้วก็ยิงประตูได้อีกด้วยเรียกกันว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่มิไฮโลเปโตรวิชนั้นจะเอาลงอยู่ตลอดเลยพอมาตอนหลังนี้ไปอยู่กับเซเรโซโอซาก้าก็ถือว่าผลงานดีพอสมควรลงไป37นัดทำได้3ประตู4แอสซิสต์ในปี 2024 นะครับแต่ตอนหลังก็มีอาการบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้าฉีกก็พักไปแล้วก็กลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นคนนี้คือลูกศิษย์ของมิไฮโลเปโตรวิชถ้าเกิดว่ามิไฮโลเปโตรวิชต้องการที่จะเสริมทัพถ้าเรียกชุนตะทานากะนาโกย่าแกรมปัสก็จะประสานงานให้ทันทีเลยนี่คือคนแรกนะครับใน4คนส่วนคนที่2นั้นเชื่อว่าหลายคนก็พอจะรู้จักแต่หลังๆนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงกันเท่าไหร่ ก็คือโทยะนากามุระซึ่งในสมัยก่อนตอนมิเฮโร เปโตรวิชอยู่เนี่ยส่วนมากจะลงอยู่เป็นประจำบางครั้งก็เป็นตัวสำรองด้วยเล่นได้ทั้งศูนย์หน้าและก็กองหลังจนได้รับฉายาว่าอิบราฮิโมวิชแห่งซัปโปโรในช่วงที่อยู่กับอะคาเดมี่นั้นโทยะนากามุระเป็นกองหลังตัวรุกที่แข็งแกร่งคนหนึ่งเลยสูงถึง186 เซนติเมตรมีความเร็วแล้วก็ทักษะในการใช้เท้าเพราะฉะนั้นเขาจะเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหรือไม่ก็แบ็กซ้ายในปี 2023 ที่อยู่กับคอนซาโดเรซัปโปโรลงไป 31 นัดทำได้ 1 ประตูและก็ 3 แอสซิสต์หลังจากนั้นแล้วความโดดเด่นมันก็จะมีมากขึ้นจนกระทั่งคอนซาโดเรซัปโปโรตกไปอยู่ใน J2 ก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่อาจจะเป็นที่โค้ชด้วยถ้าเป็นสมัยมิเฮโร เปโตรวิชนี้ได้ลงตลอดเพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่ต้องยอมรับว่ามีการทะลุทะลวงได้ดีคนหนึ่งถ้าเลี้ยงบอลขึ้นไปแล้วก็เลี้ยงบอลด้วยความเร็วสูงเรียกว่าประทับใจแฟนบอลแล้วก็มิเฮโร เปโตรวิชเพราะฉะนั้นคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งถ้าเกิดว่ามิเฮโร เปโตรวิชต้องการก็อาจจะเรียกคนนี้ก็ได้คนที่3แน่นอนนะครับอยู่กับมิเฮโร เปโตรวิชมานานพอสมควรตั้งแต่อยู่อุระวะเรดไดมอนด์ก็คือโยชินาริโคไมหรือโคมาอินี่แหละตอนนี้อยู่กับโยโกฮาม่า FC นะครับอดีตก็เป็นนักเตะของคอนซาโดเรซัปโปโรเรียกกันว่าโคไมโคไมแบบนี้นะครับเป็นลูกศิษย์ของมิเฮโร เปโตรวิชเรียกกันว่าจะเอาไปอยู่ตลอดตั้งแต่ที่มิเฮโร เปโตรวิชอยู่ที่อุระวะเรดไดมอนด์พอย้ายมาคอนซาโดเรซัปโปโรก็ดึงโคมาอินี้มาร่วมทีมที่คอนซาโดเรซัปโปโรด้วยเรียกกันว่าฝีไม้ลายมือดีมากเลยเป็นนักเตะตัวรุกที่ดีคนหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งปี 2018 นี้เขาเล่นกับชนาธิปได้ดีเป็นอย่างยิ่งมีทักษะในการเลี้ยงบอลที่เฉียบคมและที่สำคัญก็คือว่าเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งมีพลังงานสูงส่วนมากจะเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับหรือเป็นตัวรุกเรียกกันว่าได้หมดเลยคือถ้าเกิดว่ามิไฮโล เปโตรวิชต้องการโคมาอิคนเนี้ยก็เหมือนกับว่าเป็นแท็กติกของเปโตรวิชที่จะช่วยในการที่จะเจาะทะลุทะลวงแนวรับของคู่ต่อสู้ก็คือจะใช้โคมาอินี่แหละเพราะว่าในซัปโปโรนี้เราก็เห็นอย่างหนึ่งว่าเขาเป็นตัวทะลุทะลวงได้ดีมิไฮโล เปโตรวิชอาจจะดึงไปนาโกย่าแกรมปัสก็ได้เพราะว่าเขามีความสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งเป็นนักเตะที่มิไฮโล เปโตรวิชนั้นไว้ใจอาจจะดึงมาเป็นกำลังอยู่ที่นาโกย่าแกรมปัสก็ได้ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่ง และเชื่อไหมครับว่าคนสุดท้ายนี้ที่ทางสื่อญี่ปุ่นยกให้ไม่ใช่ใครเลยนะครับก็คือสุภโชคสารชาติของคอนซาโดเรซัปโปโรนี่แหละที่สื่อบอกว่านี่ก็คือลูกศิษย์ของมิไฮโล เปโตรวิชซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามสมบัติของประเทศไทยโดยบอกว่าสุภโชคส่วนใหญ่เล่นในตำแหน่งตัวสนับสนุนซึ่งเข้ามาจากสโมสรประเทศไทยคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก่อนจะย้ายมาที่คอนซาโดเรซัปโปโรในปี 2022 เป็นกองหน้าเป็นแดนหน้าที่มีทักษะในการเลี้ยงบอลหลบหลีกคู่ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมและส่งบอลสุดท้ายที่นำไปสู่ประตูได้อย่างแม่นยำเรียกว่าทะลุทะลวงแนวรับด้วยการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีก็ตรงตามที่แอดมินพูดนะครับว่าสุภโชคสารชาติจะเป็นตัวจ่ายที่ดีนี่แหละในคอนซาโดเรซัปโปโรมีสุภโชคคนเดียวที่จ่ายได้ดีที่สุดประสานงานได้ดีที่สุดเพราะอะไรเพราะว่านักเตะส่วนมากในคอนซาโดเรซัปโปโรจะไปเองเรียกกันว่าทำเองชงเองกินเองไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่แต่สุภโชคสารชาติเล่นบอลแบบง่ายๆจะเป็นตัวจ่ายที่เรียกกันว่าทำแอสซิสต์ให้เพื่อนได้สร้างโอกาสในการทำประตูได้มากก็อยู่ที่จะยิงเข้าหรือไม่เข้าที่เพื่อนจะยิงนั่นแหละเพราะฉะนั้นสื่อญี่ปุ่นก็จะมองคล้ายกับแอดมินนี่แหละที่บอกว่าสุภโชคสารชาติเป็นคนส่งบอลสุดท้ายที่นำไปสู่ประตูได้อย่างแม่นยำนี่คือสิ่งที่ทางสื่อญี่ปุ่นมองเอาไว้แต่ในปีที่มิเฮโล เปโตรวิชอยู่นั้นเขาลงเล่นไป7เกมในเจลีกทำได้3แอสซิสต์ในปี 2022 นี่แหละแต่ในปี 2023 นี้ลงเล่นไป24เกมทำไป7ประตูแล้วก็1แอสซิสต์แต่ในปี 2024 เล่นไป19เกมทำ2ประตู5แอสซิสต์ซึ่งผลงานต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าสุภโชคสารชาติกับแท็กติกของมิเฮโล เปโตรวิชนั้นเข้ากันดีเลยแต่ทางสื่อบอกว่าพอมิเฮโล เปโตรวิชย้ายออกไปเนี่ยย้ายออกจากซัปโปโรไปเนี่ยเขาทำได้แค่2ประตูและ3แอสซิสต์ใน31เกมที่คอนซาโดเรซัปโปโรตกไปอยู่ J2 ถือว่าผลงานน่าผิดหวังในขณะที่ไม่มีมิเฮโล เปโตรวิชอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามิเฮโล เปโตรวิชต้องการเสริมทัพในตำแหน่งตัวสำรองก็คงไม่แปลกใจถ้าจะดึงสุภโชคสารชาติเข้าร่วมทีมนี่เป็นตัวเลือกอีกคนหนึ่งก็ต้องดูกันต่อไปนะครับแอดมินเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าทางสื่อญี่ปุ่นวางเป้าหมายไว้4คนว่านาโกย่าแกรมปัสจะดึงมาแต่นาโกย่าแกรมปัสคงไม่ดึงง่ายๆถ้ามิเฮโล เปโตรวิชไม่ขอหรือไม่ดึงนักเตะพวกนี้เข้ามาเพราะว่านักเตะที่พูดถึงคือลูกศิษย์ของมิเฮโล เปโตรวิชทั้งนั้นเลยรวมกระทั่งสุภโชคสารชาตินะครับ